หมายรับสั่งที่ 5656 สำนักพระราชวัง 11 พฤศจิกายน 2563 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินี พีริยพัฒน รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรจำนวน 1 ไตร น้ำสรง พร้อมพุ่มดอกบัว ถวายแด่พระราชวุฒาจารย์ ปรีชา สุปัญโญ นักธรรมเอก เปรียญธรรม 3 ประโยค ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ เนื่องในพิธีทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 92 ปี ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ 8 ธันวาคม 2563 หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายนมัสการ พระราชวุฒาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ เพื่อทราบ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง